FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสมาบ้านแม่อุดรนะครับ มาเจอน้องมิกเซอร์นะครับเป็นหลานของคุณแม่อุดรนะครับ คือพิเศษตรงไหนคือน้องเนี่ยจะบอกแนวทาง
เฮ็ดโลดลูกเฮ็ดยันโลดมาหาได้ดังไปเมียงนอก
อาหารกลางวันเนี่ยเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็รัฐบาลนี่เป๊ะเลยนะครับผม
ดังไปเมียงนอกเลยจ้า
นะฮะแล้วก็พิเศษคือ
น้องมิสเตอร์
ถ้าน้องได้ตัดผมเนี่ยตัวเลขจะขึ้นที่ผมที่หัวเลยนะครับผมแล้วเข้าเป็นประจำนะครับผม
จ้า
ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาอย่างไรจะเฮ็ดนะ
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คือน้อง
ยายไปนั่งข้างนอก
พิเศษคือน้องเขียนยันจะชอบเขียนยันเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของน้องมิกเซอร์กันครับ
ยายไปเอาไปนั่งข้างนอก
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
บัดดีค่ะบัดดีบัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีน้องมิกเซอร์ครับผม
FC ทุกคนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็
เบาโลดลูกเบาดี
จะชมการเขียนยันต์คุณแม่
อ่ะ
คุณอันแม่อุดรนั่นให้
อ้าวเขียนยันลูกลูกเขียนยันสวยคือหยังนี่
เขียนยันต์ให้ดูหน่อย
โอ้คือคือน้องชอบเขียนยันต์เหรอครับแม่
ตัว แมนเขียนยันสวยเพิ่นเขียนยันน่ะสวย
โอ
เดี๋ยวไปหาในห้องให้เพิ่นครับพี่น้อง
้ อ่ะเอา
เดี๋ยว
เอา
นี่นี่นี่
หาในห้อง
เก้าอี้เก้าอี้ลอง
เอาเก้าอี้นะแม่นี่เอา
บ่ค่อยมั่นใจ
เออบ่มั่นใจน่ะนะเฮ็
อ่าเขียนเลยลูก
เขียนเลย
ดโลดเอาเฮ็ดยันเลยลูก
เอาแม่แม่แม่นั่งครับแม่
นั่งคู่กันกับแม่
อ่า
เออนั่งคู่
เฮ็
น้อง
เลยครับ
ดยัน
สิบ่ได้เกิน
ครับ
เอาเฮ็ดยันลูกลูกสิได้ไปเฮ็ดยันอยู่เมืองนอกสิได้คันดังมากแม่สิได้ขี่บินไปนำบ่ได้
คือน้องบอกแนวทางนี้แม่นเหรอครับแม่
ขอ
แม่น เอาเฮ็ดให้มันสวยๆเลยลูก
ขอรัฐบาลไทยด้วยนะ น้องมิกเซอร์เหรอคะ
จ้าน้องมิกเซอร์ครับกับบ้านตัว จริง ๆ
อืมคือน้องนี่จะบอกแนวทางแม่นนะครับผม
จ้าอืม
มันหลุนกันพี่น้องยันเดี๋ยวมันเป็นตัวเลขเท่าไหร่
อืมให้น้องเขียน ยันต์และน้องได้ยินข่าวว่าน้องฝันพร้อม
อ่า จ้าเอายันเป็นตัวเลขนะไหลเอาเบิ่งให้แม่นๆเด้อลูกสามตัวเลยยันอืม
อืมเอาอีกบ่เอาอีกบ่
เอา เอาอีกว่าเอาเอา
เอาให้เต็มเลยลูก
เอาให้เต็มเลยเอาบาดให้งามๆเต็มเลยอะนะ
กำ อืมเขียน
เออ
อันนี้เราเป็นมีดด้วยกัน
เออ
รัฐบาลไทยด้วยนะ ให้ FC โชคๆหมันๆ
อืม เฮ็ดเป็นตมเป็นตูโลดลูก
เพิ่นอยากได้หยังของแม่
อยากได้เบ็ด
อยากได้เบ็ด
จ้า
เบ็ดตกปลานี่เหรอครับแม่
แม่นเพิ่นอยากได้เบ็ดตกปลา
โอ้
เอางามๆนะ
บ่ว่าอยากตั้งใดแล้ว
สมาธิสมาธิ
ครับ คือน้องชอบเขียนยันต์นะครับผม
บ่ค่อยสวยดอก อยู่ความมีความมั่นใจในตัวเจ้าของอยู่แล้ว ฟังได้อยู่บ่นี่
อืมเขียนให้มันได้
เบิ่งก่อนว่าสิเอาตัวใด
เพิ่นใช้สมาธิก่อน
ก็อยู่ในสมาธิของน้อง
ถามปู่เบิ่งดูสิเลขสิออกตัวใด
ก็ม่นต์ปูมา จับมือใส่
พี่น้องมางามอยู่เลยพี่น้อง
อืม ม่นต์ปูมาจับ
เขียนงามเขาเพิ่นจะพี่น้อง FC
ถ้าเป็นปากกาเล็กจะชัดกว่านี้เนาะอันนี้เป็น
นะ
แม่นอันนี้
ปากกาใหญ่
อันน่ะมันฟังว่าสัตว์ปากกาบ่มีโอ้ปากกาบ่มีบ่ปากกาน้อย
คือปากกาใหญ่
FC สิเบิ่งบ่ชัดอืม
ครับจะดูไม่ชัดนะครับ
ใช้ปากกาใหญ่แล้วแม่
อืมมีอักขระด้วยนะฮะ
อันมันผมใส่มีดหลายบ่
อืม
ปากกาอันนี้มันน่ะหมึกมันหลายเนาะ
ครับ
แม่นครับมึกหลายถ้าประดิษฐ์ซุว่าเป็นปากกาดำมาเนี่ยมันจะชัดเลยนะพี่น้อง
อืม แม่น แม่นนั่นแหละบ่เอาปากกาหลำมานำ
เขียนตัว
แม่นบ่ได้เตรียมมาเดี๋ยววัดหน้า
โอ้
มาพอจะหนาจะเตรียมปากกาดำมาให้เพิ่นเขียนให้
คือน้องเขียนอักขระได้ด้วยนะครับผม
จ้ะ แม่นแต่ว่าอ่านบ่ได้แต่ว่าเขียนได้
โอ้
เขาเขียนได้อ่านบ่ได้
อ้าวไม่ธรรมดานะครับนี่เออ
เป็นของเก่า
จ้ะ
ให้เพิ่นมีสมาธิกัน
เขียนเป็นอักขระออกมาได้พี่น้องแต่ว่าหากก็มาเบิ่งกัน
สงสัยจะห้าแถววันนี้
เดี๋ยวงวดหน้าก็จั่งเอาปากกาอันนั้นมาให้เพิ่นเขียนให้เบิ่งจ้ะ
ครับ โอ้ เด็กป .4 นะครับผม
เข้าไป
โอ
อ่า
อ่า
มาแล้วครับ ขอ้สามตัวหน่อย
ออกมาแล้วครับพี่น้อง
ใช่
ลูกน้องมิกเร็ว
เอาไปให้ เอาไปให้
ขอสามตัว ขอปู่สาม
เดี๋ยวๆ
เอาขอสามตัวเขียนยังไง
ตัว อืม น้องมิกอยากได้
อยากได้
เบ็ดตกปลา
เบ็ดตกปลา เขียนเลขให้เพิ่นสามตัวนะลูก
เอาสามตัวเลยบ่
อืม
สามตัวเลยครับ FC จะได้มีเงิน
สามตัวเลยเลยตรงๆเลยนะ
ตัวใหญ่ๆได้ลูก
สามตัวตรงๆอย่ามามองหน้าแม่ดิ มั่นใจตัวเอง
อืมเจ็ดหนึ่งศูนย์
หือ เจ็ดหนึ่งศูนย์
ค่ะ
เอ้า
สาธุ
เนาะ
สาธุครับแม่
สาธุเด้อขอให้ออกตัวนี้ให้ลูกได้เบ็ดเอาโง่เจ็ด
ผมขนลุกเลยนะฮะ โอ้ คือน้องอยากได้เบ็ดนะครับผม
อยากได้เบ็ด
น้องมิกฝันว่ายังไงนะลูกวันนั้นน่ะ
อ่ะฝันว่า อ่า ฝันว่า อ่า ไปซิดปลาปกตินี่ครับแล้ว อ่า มีคนเฒ่าเฒ่ามาให้เลขครับ
มีคนถอๆมาให้เลขบ่ลูก
ให้ตัวใดลูก
เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ
เจ็ดหนึ่งศูนย์
710 โอ้ เลขชุดนี้มีที่มา น้องมิกฝัน
ครับ
ฝันว่าไปตกปลาบ่ลูก ย้ำอีกแหน่ครับ
ย้ำเว้าเว้าแรงๆ
ครับ อ่า ฝัน ฝันว่าไปตกปลาอยู่คลองนี่ครับ แล้ว แล้ว อ่า อยู่ดีดีก็มีคนเฒ่าเฒ่า อ่า อ่า แต่งตัวหล่อครับ
แต่งตัวรอ
มามาให้เลขครับ
แต่งตัว แต่งตัวรอ
แต่งตัวรอเลย
ครับ
เขียนเขียน
มาให้เลขบ่ลูกบัด
อ
แดงจึ่งครึ่งเลยบ่ลูก
ืม
เขาเขียนให้บ่
บ่ครับ เขาเอากำกระดาษมาให้เลยครับ
กำกระดาษมาให้ไอ้เหี้ย
เปิดออกมาเป็น
เป็น เป็นเลข
710 เลยบ่
ครับผม
ป๊าด เลขมีที่มา บ่ได้อืม
เลขนี้ที่มาพี่น้องเจ็ดหนึ่งศูนย์นี่เป็นว่าผู้เฒ่ากำกระดาษมาให้
อืม อืม จ้ะ จ้ะ ผู้เฒ่าทำกระดาษมาให้ได้มาเปิดเบิ่งเพิ่นว่า
อื
เพิ่นก็เลยเป็นเลขตัวนี้เพิ่น
ม
อื
ว่า
อื
จ้ะ
ม
ม ครับ
อ่า ซิด ซิดอยู่ อ่า หม้องฝายนะครับ
งวด
อืม
อืม
งวดที่แล้ว
ครับ
ถ้า
ถูกไหมคะ
เพิ่นได้กำกระดาษมาให้
ครับผม
น้องมิกเปิดออกได้ 710
ครับ
น้องมิกอยากได้หยังค่ะ ถ้าถูก
อยากได้คันเบ็ดครับ
อยากได้คันเบ็ดพี่น้อง
เออ ชอบตกปลาเนาะ
จ้ะ
ครับ
จารย์แดไปนั่งข้างน้องแหน่ อั่น
จ้ะแล้วอัน
เล็กหน่อยพี่น้อง
เออ
เล็ก
อืม
ค่ะ
หน่อยต้องเขาต้องนั่งให้เป็นหมู่เพิ่นพี่น้อง
เจ๊ดาวน่ะได้ไหมคะ
นั่งเป็นหมู่เพิ่นเพิ่นสิย้าน
อืม เด็กแกไม่กล้าพูด
แล้วบ่กล้าเว้า
เอ
จ้า
อ
เขาก็แค่แรกพี่น้องเขาก็แค่แรก
ค่ะ
ค่ะ
คือน้องอยากได้เบ็ด
แมน
อยากได้เบ็ดตกปลา น้องมิกนี่ชอบตกปลาบ่ครับ?
ครับ
อ๋อ
ชอบ
หาอยากหากิน
ชอบ ชอบครับ แต่ อ่า ยายบ่พาไปครับ
อืม
มัน ร้อนครับ
มันฮ้อน
โอ้มันร้อน
ฮะ
อืมอากาศมันฮ้อนคือว่าเนาะลูกเนาะ
คือน้องมิกฝันว่า
ค่ะ
เห็นคนแก่เอาตัวเลขมาให้ใช่ไหมลูก
ครับผม
ค่ะ
อืมกำ
เจ็ด
กำมาให้เลยเหรอครับตัวเลข
จ้ะให้โชคให้หมานนะ
710 เนี่ย
ครับผม
โอ
อื
้
ม รวยๆ
แล้ว
ปังๆ
เวลาน้องมิกเขียนยันต์นี่ น้องมิกคือเขียนเป็นครับ
อ่า อ่า เขียนเป็นตั้งแต่น้อยน้อยครับ
จ้ะ
จักขวบครับ
อ่า
อยู่ ป. ใดเขียนเป็น
ประมาณประมาณอยู่
ค่ะ
อ่า อนุบาลสามครับ
อนุบาล 3 อ้าว น้อง น้องมิกได้เรียนมาบ่ครับ?
ค่ะ
เรียนหยังนะครับ
เรื่องเขียนยันบักหลาได้เขียนเลขใช่อยู่
เรียนเขียนยันต์เนี่ย มีคนบอกเขียนหรือว่าเขาสอนบ่ลูก?
บ่ครับ อ่า เรียนด้วยตัวของเจ้าของครับ
มันมาเองมันบ่ลูก
ครับ
โอ
เขียนเป็นเอง
อืม
เหมือน เหมือนกับว่าเราเคยเขียนมาก่อนซี้บ่ลูก
้
อืม
ครับ
อันนี้ อันนี้คล้ายๆยันพี่น้องยันยันหาแถวเลยพี่น้อง
โอ้ แสดงว่าของเก่าเนาะ จารย์
อืม
แม่น
แหล่เนาะ
ถามถามถามผมผู้หูนี่ตัวนี้จะเป็นยันมหา มหาพี่น้อง
แม่นบ่
แม่นมหาเสน่ห์
อ
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นยันคล้ายๆว่ายันกรอบเพชรยันยันป้องกันน่ะ
ืม แม่นบ่
แม่น
แต่น้องมิกจะบ่รู้ว่ายันต์หยัง
แล้วอันนั้นน่ะข้างล่างอะครับ
บ่รู้เพิ่นบ่รู้ว่าหยัง
ตัวไหน ตัวนี้คล้ายคล้ายๆจะเป็นดาบ
เออ
ดาบ
มีดหมออย่างงี้เหรอครับ
มีดหมอ
โอ
อื้
โอ้ดาบมีดหมอแล้วก็เป็นหินใช่ไหม
ม
แม่นยัน
หินอยู่ข้างล่าง
โอ
ตัวนี้เป็นยันเม้ตตาพี่น้องค้าขายกับตัวนี้แหละ
หินอยู่ข้างล่างคือตรงอยู่ในโบสถ์น่ะ
โอ้ เด็กแค่
ให้โบสถ์เขาเฮ็ด
อืม
นี้
โบสถ์น่ะ
หู
ทำเป็นถือว่าโอ้
ทำเป็น
ไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขตัวเนี้ยปัญหามันอยู่กับเลขตัวเนี้ย
เออ
คือน้องฝัน บักหลาฝันว่า ในความฝันน่ะ บักหลาไปตกป่า
อืม
แม่นบ่ลูก
ครับ
ไปตกป่าผู้เฒ่าบอกเอาจำกระดาษมาให้เลยบ่ลูก
ครับ
จานแดเขียนตัวใหญ่ๆใน FC บ่เห็นว่าซั่น
อืม มามามาปากกามาสิ
ครับ
ปากกาอยู่ไหน
เขียนให้
น้องมีปากกาอยู่ไหนลูก
นี่นี่อยู่ตรงนี้
ยาย
เจ็ดหนึ่งศูนย์
อ่ะให้ให้เพิ่นเขียนให้ตัวชัด
เจ็ด เขียนตัวยังไงบ่บักหลาตัว
อืม
ๆค่ะ
มันตัวหน่อยโพดเขียนใส่นี่ลูกเออ
เออให้น้องเขียนเองเลย
ตัวใหญ่นิดนึง
เออแก้วลูก
เออ
นี่พี่น้องถึงใจพี่น้องแล้วบัดนี้
โอเค
เจ็ดหนึ่งศูนย์
ต้องหามันตัวหน่อยโพดพี่น้องมันจะ
จานแดยกเลยค่ะวันนี้
มันจะ
ตัดตัดเล่นเอาเนาะ
เห็นชัดเลยค่ะ
แม่นครับ ตัดเลนเอา
ตัดเล่นเอานะครับ
ถ้าถูกตัวนี้น้องมิกอยากได้หยังเกาะ
อยากได้เป็ด
คันเบ็ดครับ
ขั้นเบ็ดตกปลาค่ะท่านผู้ชม
จ้า
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางชอบก็ตามบ่มากะพาน้องมิกฝันเด็กมีเซนส์แต่แปลกคือว่าเขียนยันได้ตั้งแต่อนุบาล ทั้งๆที่บ่มีคนสอนนะคะ
บ่มีคนสอนเลย
ค่ะก็ใช้วิทยาเนาะ
ครับผม
เรียกมหัศจรรย์พี่น้อง
ครับ
มหัศจรรย์หมองใดสามได้หน่อย
ค่ะ
อนุบาลสามเนาะ
อืม
จังได๋สิเขียนเป็น
อ
แม่นค่ะ
ืม
ถ้าบ่มีแนวพาไป
ตั้งแต่อนุบาลเนาะ
แปลกเด้
เขียนเป็นตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอลูก
อนุบาล
ครับผม
โอ้จนตอนตอนนี้ปสี่แล้ว โอ
ครับ
้
แปลกเด้อพี่น้อง
ครับ
เอ่อ ตอนอนุบาลอ่านได้ อ่านได้ครับ
หืม
อ๋ออ่านได้พร้อมบ่ลูก
ค่ะ
ครับ ตอนอนุบาล ตอนนี้ เอ่อ จำบ่ค่อยได้ครับ
อื
อ
ม
อ่านอักขระนี่อ่านอ่านออกเลยใช่ไหมลูก
ื ม
ตอนอนุบาล
เอ่อ
อ๋
โอ้
เจอแล้วมาทุ
อ
โอ้
เทียกับบ่ได้คุยกับน้องเนาะ เป็นหลานแม่อุดร
อนุบาลสามบักหลาอ่านอักขระออกเลย
ครับ
อืมแปลกพี่น้อง
โอ้ ถือว่ามีของเก่านะครับเนาะไม่มีใครสอนด้วยนะครับผม น้องมิกนะครับ
ของมาของมาจากปูตะเป่ามาน้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
อืม
ครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
มาน้ำเพลินเต้น
อ่าเป็น
อืม
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ
เจ็ดหนึ่งศูนย์พี่น้อง
ครับ
สอบไปจังตามบ่มักกะผ่านความฝันน้อง 710 ฝากตอนพ่อแม่
อ่ะก็ต้อง ขอขอบคุณครับผม
แม่นครับ
พี่น้องขอบคุณน้องเมฆหลายๆ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
จะได้ขั้น
ค่
ครับ
เบ็ดพี่น้องจะได้ขั้นเบ็ด
ะ